สีทันดร และเหล่าเทพยดาทั้งหลาย ผู้สถิตคุ้มครองรักษา ณ ท้องทะเลแห่งนี้ ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย แต่ประกอบกุศลจิต อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล อิทังเม มาตาปิตุนัง โหนตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตุโล ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สะสมบุญบารมีมา ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ที่ประเสริฐแล้ว ที่ดีพร้อมแล้ว ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ เสียงดังๆ นะครับ ให้แก่คุณแม่หนูเจนสุขเกษม เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เป็นแสงบุญนำทาง สู่ภพภูมิที่ดี สาธุ และ ณ บัดนี้จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคารพร้อมฝากไว้ในความอภิบาลของเจ้าแม่นาทีท้าวศรีทันดร เจ้าแม่แห่งท้องทะเลและเทพยดาทั้งหลาย จงได้โปรดอนุโมทนาดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของคุณแม่หนูเจมส์สุขเกษม จงเข้าสู่สุคติในสัมปรายภพ ประสบสุขในทิพยวิมาน ชั่วนิจนิรันดร์กาลด้วยเทอญ ลูกหลานญาติพี่น้อง สาธุครับ สาธุ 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 เอาละครับ ส่งให้ผมนะพ่อ เอาละครับ เอาละครับ หลังจากนี้เราจะพักผ่อนเพียงสักครู่นะครับ ตั้งจิตตั้งใจตั้งแต่แรกจนถึงตรงนี้เลยนะ เรือจะได้มาสู่ที่กองทัพเรือนะครับ ได้กำหนดไว้ที่เรียกกันว่าฮวงจุ้ยมังกรแห่งสัตหีบนะครับ ทุกท่านสังเกตได้นะครับ ซินแสและโหราจารย์ได้ดูไว้นะครับ จะล้อมรอบด้วยหุบเขานะครับผม ซ้ายภูเขาขวาภูเขาสายน้ำไหลผ่านตรงกลาง หยินหยางมีพลัง จะส่งเสริมให้ลูกให้หลานและญาติพี่น้องทั้งหมดที่มาวันนี้นะครับ มีโชคมีลาภ ทำกิจการสิ่งใดก็เจริญเจริญนะ หยิบจับอะไรก็เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านครับผม สาธุนะครับ ที่เป็นมงคลมากๆครับเดี๋ยวนี้ หลังจากนี้เราจะประกอบพิธีการอยู่ท้ายเรือ วันนี้ใครเป็นพี่ใหญ่ครับลูก พี่ใหญ่ขออนุญาตครับผมนะ เกิดมาก่อน มานำอัฐิอังคารของคุณแม่นะครับ แล้วก็พี่รองครับ ขอเรียนเชิญครับ พี่รองลงมา มาถือบายศรีนะครับ แล้วหันหน้าไปทางท้ายเรือนะครับ แล้วก็เดินเลย ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ทุกท่านครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะครับผมนะ ดวงวิญญาณเขาได้ไม่เป็นห่วงนะ เขาจะมีความสุขและไปสู่ภพภูมิที่ดี เรียนเชิญลูกหลานทุกคนไปส่งพร้อมกันครับผม ผู้ใหญ่ครับ จากคุณพ่อเรียนเชิญครับ นักข่าวครับถ่ายเยอะๆนะมาจากช่องไหนไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมถ่ายให้เจ้าภาพด้วยนะ
น้องถ่ายมาช่วยถ่ายให้
นะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนักข่าวนะครับ
อาทิตย์นักข่าวถ่ายอย่างนี้นะ
นักข่าวจากช่องไหนไม่ทราบเหมือนกันถ่ายเจ้าภาพมาด้วยนะขอทางสักนิดหนึ่งครับผมขอทางสักนิดหนึ่งนะ เอาละครับผ่านไปนี้ครับเรียกว่าซื้อที่เหรียญ7เหรียญในพันนี้เรียกว่า7คาบสมุทรโลกของวิญญาณอาทิอังคารของคุณแม่ลอยไปไหนก็มีที่อยู่นะเอาละครับขอตัวแทนท่านสองท่านนะครับเรามาซื้อที่ทางนะครับหยิบแล้วก็โปรยเลยมาครับถือไว้นะครับ ลูกหลานทุกคนนะจับต่อได้ยิ่งดีนะเปรียบเสมือนได้มาซื้อที่นะแล้วก็บอกเขาด้วยนะวันนี้คุณแม่ลูกหลานโอ้มาเต็มไปหมดเลยนะมาซื้อที่ทางให้แล้วนะโปรยครับผมโปรยไกลๆเลย นะครับสุขสงบร่มเย็นนะที่อ่าวสัตหีบแห่งนี้นะครับหมดแล้วทีเลยครับผม นะครับ หลังจากนี้ทุกท่านนะครับเมื่อกี้เสียงดังนะครับเสียงดังดีแล้วขอให้เสียงดังมากกว่านี้อีกนะทุกคนครับมาใครจับอัฐิได้แตะได้แตะเลยนะครับใครแตะไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับกล่าววาจาส่งพร้อมกันเสียงดังๆครับจุติจุตังอรหังจุติ จุติจุตังอรหังจุติ จุติจุตังอรหังจุติ เอ่ยชื่อจริงนามสกุลจริงของผู้วายชนครับคุณแม่เลย ขอให้ไปจุติ บนสวงสวรรค์ ภพภูมิที่ดี วิมานที่ดี ด้วยเถิดลูกหลานยกสูงสูงสาธุสามครั้งสาธุ เอาละครับส่งให้ผมนะด้วยแรงอธิษฐานของลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนครับที่มาส่งวันนี้หลังจากนี้ทุกท่านจับมือกันไว้เชื่อมต่อกันแล้วมาจับข้อมือผมด้วยนะครับคุณพ่อมาจับมือไว้นะเอาละครับลอยใบสีแล้วนะครับบอกกล่าวเจ้าแม่รับรู้รับทราบแล้วนะครับธาตุทั้งสี่ครับธาตุทั้งสี่นะ ธาตุทั้งสี่คือสู่ธรรมชาติดินน้ำลมไฟเอาละครับจับแน่นๆเลยนะจะลงแล้วนะครับผม นะครับด้วยแรงอธิษฐานของเรานะสุขสงบร่มเย็นนะที่อ่าวสัตหีบแห่งนี้นะครับผม
ฟ้าเปิดรอแม่แล้ว
ลงแล้วนะครับทุกท่านปล่อยมือสาธุครับผม สาธุสาธุลูกหลานมาส่งแล้วหลังจากนี้ท่านครับมารับดอกไม้โปรยดอกไม้ทุกท่านครับแบ่งๆกันนะครับผมใครไม่โปรยถือว่าจะมาส่งนะคนละนิดคนละหน่อยนะครับโปรยซ้ายโปรยขวามีอะไรในใจอยากบอกนะลูกหลานทุกคนมานะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบสบายสบายนะครับ นะครับ มาโปรยกันเลยนะแล้วผมจะบอกว่าดอกไม้นี้สำคัญเยี่ยงใดนะเหลนด้วยนะเหลนเห็นได้มีอยู่คนหนึ่งเหลนนะครับโปรยด้วยนะครับดอกไม้นี้นะครับหมายถึงอะไรหมายถึงความรักของเรานะครับดอกไม้นี้หมายถึงบุญสัมพันธ์ของเราเกิดชาติหน้าฉันใดนะจะเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเป็นญาติสนิทมิตรสหายเป็นสามีภรรยากันทุกภพทุกชาติไป คนที่มาส่งวันนี้นะครับไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะความบังเอิญในโลกนี้ไม่มีนะครับเพราะเราผูกภพผูกชาติกันมามีบุญสัมพันธ์กันมามีวาสนาต่อกันมาหลายภพหลายชาติแล้วจึงได้มาเจอกันและได้มาส่งกันวันนี้นะครับทุกคนอย่าเพิ่งเข้าไปนะอีกแป๊บเดียวครับผมอีกแป๊บเดียวนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเนี่ยครับเรือจะผ่านใบสีนะเดี๋ยวเจ้าแม่เขาจะมารับนะครับสิ่งที่ตาเปล่าเรามองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีนะครับเดี๋ยวจะมาขอบคุณเจ้าแม่กันนะครับรอสักครู่นะครับเดี๋ยวทุกคนสบายใจได้นะครับล้อมรอบด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงนะครับมีเสด็จเตียนะครับกรมหลวงชุมพรนะครับแล้วก็หลวงพ่ออีนะโอ้โหศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับเอาละครับดูใบสีของเราไว้นะอีกนิดเดียวครับทุกคนครับพนมมือครับผมกล่าววาจาพร้อมกันเลยขอบคุณเจ้าแม่กันข้าพเจ้าทั้งหลายขอขอบพระคุณเจ้าแม่นาทีท้าวศรีพันดอนที่ท่านทั้งสองทรงเสด็จมารับ อัฐิและอังคาร ขอบคุณและสาธุครับสาธุสาธุสาธุทุกท่านครับมองไปท้ายเรือครับผมทุกคนเลยโบกมืออำลา bye bye นะครับลูกหลานญาติพี่น้องเหลนกลับแล้วนะครับอยากขออะไรขอเขาได้เลยนะตอนนี้หยินหยางมีพลังดวงวิญญาณมีพลังมากๆเลยนะครับขอให้ดวงวิญญาณนะดลจิตดลใจให้ลูกให้หลานให้ญาติพี่น้องสามีนะทุกคนที่มาวันนี้มีโชคมีลาภทำกิจการสิ่งใดขอให้เจริญเจริญหยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองยิ่งจับลอตเตอรี่ก็ถูกรางวัลใหญ่ๆโดยเฉพาะรางวัลที่หนึ่งกลับบ้านทุกท่านครับผมสาธุจะได้ไปสร้างพระสร้างวิหารทำบุญใหญ่ให้เขานะไอ้ทุกคนครับนี่โบกมือทุกคนยังครับเนี่ยแต่ใครไม่โบกมือเที่ยงคืนคุณแม่มาหาคุยกันเองแล้วกันนะครับผม เอาละครับ โบกมือกันแล้วนะเอาละครับทุกท่านครับหลังจากนี้ครับฝากเรียนเชิญข้างในครับไปแผ่เมตตาเดี๋ยวพิธีก็จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวครับผมนะครับผมดวงวิญญาณแถวนี้มากมายครับจะได้รับ ใครจะถ่ายรูปก็ถ่ายนะ
กลับบ้านเก่าเลย ต้องหมุนกันแนว กลับบ้านเก่าเลย ไปมาบอกเราบอก
ที่รูปนะครับตรงนี้สวยงามมากเลยอ้าวนะครับผมเอายังครับ ระวังครับหนึ่งแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยนะหนึ่งสองสามยิ้มครับผมได้หรือยังนักข่าว
ได้แล้วครับ
มาจากช่องไหนไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม ช่อง14นะครับผม นะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งรีบกลับนะถ้าเย็นยังครับเนี่ยถ้าไม่รีบกลับก็ไปไหว้หลวงพ่ออีนก่อนนะครับเที่ยวสัตหีบกันก่อนนะครับผมขอบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ได้โปรดเมตตา เปิดทิศเปิดทาง เปิดโชคเปิดลาภ เปิดบุญบารมี ให้แก่ลูกคนนี้ จะทำการสิ่งใด จงพลันสำเร็จครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองร่ำรวยด้วยสุขภาพทุกคนครับ สวัสดีครับครับขอบคุณมากครับผมครับขอบคุณมากครับ นะครับ ก็ส่วนค่าใช้จ่ายก็ไว้ที่ผมได้เลยนะครับค่าลงค่าเรือนะครับไว้ผมได้เลยนะครับ มีโอกาสก็ฝากดูแลเจ้าที่ผมด้วยแล้วกันนะ
กว่าจะมีคนที่ดีๆสักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่ กว่าจะเจอคนที่เราเห็น ว่าเป็นคนใช่ ต้องรอนานเท่าใดจึงได้มา แต่คนดีก็อยู่กับเรา ไม่นาน โดนแรงเสียดทานท้อมจนภายลา ใครโง่ไม่เป็นใครเด่นเกินไป ต้องโดนคนว่า ทำถูกใจช้ายังด่าทอ ใช้คนดีเปลืองฝืดเคืองคำชม ย้อนเรื่องทับถมถึงทนก็ท้อ เมื่อทำดียากใครอยากจะทำดีต่อ ก่อนที่คนดีจะท้อ
ไหนลุงไปไหนแล้ว
จึงร้องขอแรงส่งมา
มากันแล้ว ไม่ใช่ผู้ใหญ่นะ
ฮะ
โปรดช่วยรักษาคนดี
ไม่เท่าไหร่ตรงนี้ ผมว่าขื่อเขาขึ้นไม่แรงอย่างนี้ยังพอรับได้
เชิดชูคนที่เสียสละ
ปกติผมเมาเหมือนกัน
ไม่ถูกใจบ้างบางเวลา
ทีนี้มันไม่ค่อยโยก
อย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจโปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้องคนดีให้มีใจเพื่อให้ใครใครอยากทำความดี อยากให้มีคนที่ทำดี มากมาย ยืนหยัดสู้ไหวแรงใจ กมี กว่าจะเจอก็ยากนักหนา ควรรักษาให้ดี ใช้เพชรที่เรามีอย่างรู้ค่า โปรดช่วยรักษาคนดี เชิดชูคนที่เสียสละ ไม่ถูกใจบ้างบางเวลา อย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจ โปรดช่วยดูแลคนดี ให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้องคนดีให้มีใจ เพื่อให้ใครๆอยากทำดี โปรดช่วยรักษาคนดี เชิดชูคนที่เสียสละ ไม่ถูกใจบ้างบางเวลา อย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจ โปรดช่วยดูแลคนดี ให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้องคนดีให้มีใจ เพื่อให้ใครๆอยากทำความดี